มีบุญมากอุปสรรคน้อย มีบุญน้อยอุปสรรคมาก มีบุญมาก ทำให้ บรรลุเร็วมีบุญมาก ทำให้ตรัสรู้เข้าถึงวิชชาธรรมกาย วันนี้ก็เป็นวันสำคัญ เป็นวันเข้าถึงพระธรรมกายตรัสรู้ธรรม หรือบรรลุวิชาธรรมกาย เป็นวันที่หลวงปู่ สละชีวิตถึงสองคราว เข้าถึงพระธรรมกาย ท่าน <coughs> เข้าถึงตอน กลางวันก่อนฉันเพล อธิษฐานจิตกลองเพลไม่ดังไม่รู้จักที่ จนกระทั่งมันจะปวดมันจะเมื่อย แต่อย่างไรก็ <coughs> อธิษฐานจิตลงไปแล้ว มืดร้อนเมื่อย เหมือนกระดูกจะระเบิด ก็นั่งไปเรื่อยๆ <coughs> จนกระทั่ง ทนไปเรื่อยๆสัมมาอรหังไปเรื่อย จนกระทั่งในที่สุดใจรวมเป็นจุดเดียวกันเป็นดวงสว่าง เกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายเข้าสิบและเห็นศูนย์ จึงเปล่งว่าโอ้มันยากอย่างนี้นี่เองจึงไม่บรรลุธรรม ความปวดความเมื่อยความฟุ้งความร้อนความทุกข์ทั้งหลายหายไปหมดสิ้นมีแต่ความสุข จึงนึกถึงพุทธพจน์ที่ว่านัตถิ สันติปรังสุขขังสุขอื่นนอกจากความสงบไม่มี คำนี้เอง นั่งไปกองเพลงก็ดังขึ้นก็ตึกธรรมะ <coughs> ก็อยู่กับธรรมะฉันไปก็ยิ้มไป เพื่อนพระภิกษุก็บอกว่าท่านสดวันนี้ ทำไม ฉันไปยิ้มไปก็บอกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า หัวค่ำเข้าสู่โบสถ์ <coughs> อธิษฐานจิต <coughs> อธิษฐานจิตทีเดียว เห็นมดขี้มาตาย ก็เลยเอาน้ำมันก๊าซขีดไว้ <coughs> ในครึ่งวงขีดรอบตัวเพื่อป้องกันมดแต่นึกว่า อ๋อยังไม่ได้อธิษฐานจิตว่า ขอพระองค์ได้ทรงโปรด ประทานธรรมที่พระองค์ทรงเห็นแล้วแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด หากการบรรลุธรรมของข้าพระองค์ เป็นประโยชน์ต่อพระศาสนาไซ หากไม่เป็นประโยชน์แล้วอย่าได้ประทานเลย วันนี้ เป็นยังไงเป็นกัน หากเราไม่บรรลุธรรมของพระบรมไตรโลกนาถ เราจะนั่งอย่างนี้ไปจนตลอดชีวิต อธิษฐานแน่วแน่ทีเดียวในวันตรัสรู้ธรรม เหมือนพระพุทธเจ้าก่อนจะตรัสรู้ ที่โคนต้นโพธิ์ แม้เนื้อเลือดจะแห้งเหือดหมดไปเหลือแต่กระดูกหนังเอ็นก็ตามที หากเราไม่บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณ ด้วยเรี่ยวแรงแห่งบุรุษ เราไม่ทำลายบัลลังก์นี้ เพราะนั้นหลวงปู่ก็ตั้งมั่นทีเดียวในที่สุด พอจะนั่งก็พอดีมดขี้ เห็นมดขี้ตายมาก็เอาน้ำมันก๊าซขีดไปได้ครึ่งหนึ่ง เห็นว่าเราสละชีวิตแล้วจะกลัวอะไรกับมดก็แค่นี้ ก็นั่งต่อไป ไปจนกระทั่งถึงตีหนึ่งเข้าถึง เห็นดวงสว่างเกิดขึ้นเห็นหกดวงกายหกดวงกายไปเรื่อยๆจนเข้าถึงพระธรรมกาย อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็เห็นคนที่หลวงปู่จะไปสอน ที่วัดบางปลานั้น ไปหลุดมาที่วัดบางปลานั้น แล้วก็เข้าออก อยู่อย่างนั้นจนกระทั่งถึงเช้า หมายความว่าถอยออกมาที่ดวงจากดวงเข้าไปถึงพระธรรมกายอยู่อย่างนั้นถึงเช้า แล้วก็เผยแผ่ธรรมะ ค้นคว้าแล้วก็เผยแผ่ จึงรู้ว่าธรรมกายนี้มีอยู่ในพระไตรปิฎกหลายแห่ง แล้วก็ไปสอนที่วัดบางปลาอำเภอบางเลนมีพระสามฆราวาสสี่บรรลุแล้วก็ บรรลุกันมาเรื่อยๆจนกระทั่ง ไปสอนที่วัด พระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีพระศรีมหาธาตุคนขึ้นเป็นพัน เพราะว่าหลวงปู่มีญาณรู้เห็นที่แม่นยำมาก ทางผู้บริหารก็กลัวว่าจะเกิดความเดือดร้อนก็ เรียกตัวกลับแล้วก็ให้มาเป็นเจ้าวาดวัดปากน้ำแล้วก็ปักหลักเผยแผ่ วิชาธรรมกายมาเรื่อยจนกระทั่งคนมากันมากมาย พระไม่ต้องบิณฑบาต สอนวิชาธรรมกายดังไปทั่วประเทศศักดิ์สิทธิ์มาก คนเลื่อมใสมาก ศักดิ์สิทธิ์ไปขอพรขอให้ความเชื่ออะไรๆหายหมด เป็นที่เลื่องลือ จนกระทั่งเผยแผ่มาเรื่อยมาถึงคุณยายอาจารย์ แต่ให้คุณยายอาจารย์รอพบผู้สืบทอด คุณยายมาว่าลูกจันทร์ไม่ต้องไปไหนรออยู่นี่แหละ ผู้สืบทอดจะมาเอง ในที่สุดหลวงพ่อก็ได้พบกับยาย คุณยายอาจารย์แล้วก็สอนธรรมะ หลวงพ่อรู้ว่าเราคือใครแล้วก็สร้าง เต็มที่คือ <coughs> สร้างวัดสร้างพระ สร้างวัดสร้างคนให้เป็นคนดีที่สุดจนกระทั่งถึงวันนี้ ไม่มีหลวงปู่ไม่มีคุณยายไม่มียายไม่มีหลวงพ่อไม่มีหลวงพ่อไม่มีเรา ท่านให้ร่มเงาเพื่อให้เราร่มเย็น การเข้าถึงวิชาธรรมกายไม่ใช่เรื่องง่าย เป็นการตรัสรู้ธรรมทีเดียวนะ แล้วก็เป็นภาคปราบ จลือวัตตะ ถ้ายัง ปราบมารไม่ได้ผู้เทศยอมตายอยู่วัดปากน้ำนี้ มารู้ตัวหลังจากบวชว่าต้นท่าใช้ให้มาเกิดเพื่อมาปราบมาร ถ้าปราบมารไม่ได้ผู้เทศยอมตายอยู่วัดปากน้ำนี้ นี่เป็นคำพูดของท่าน เพราะฉะนั้นเราเป็นลูกศิษย์หลานศิษย์ <coughs> เราก็ต้องปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงวันนี้สำคัญ จึงมีการทำบุญกันมากเหลือเกินวันนี้